สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Originsunday นะครับวันนี้เราอยู่กันกับเกม Resident Evil 4 HD Project นะครับ ก็ต่อจาก part ที่แล้วนะครับที่เราได้เข้ามาในปราสาทแล้วนะครับแล้วก็โดน ไอ เด็กกระโปรงนั่น ยื่นข้อเสนอไปทีหนึ่งนะครับเราก็ไม่ตอบรับนะฮะ ใครจะไปบ้ายอมรับง่ายขนาดนั้นบ้าแล้วเปล่า ก็ เราต้องหาทางเข้าไปในประตูบานนี้นะฮะนี่ ซึ่งน่าจะต้องไปหาอะไรมาใส่ตรงนั้นนะครับก็ part ที่แล้วนะครับเราได้ทำการกำจัดพี่เม่งไปนะครับโดยปืน <laughs> ผมเรียก SMG เลยนะโดยปืน SMG นะครับหรือในเกมมันเรียกปืนชื่อปืนอะไรวะTMP นะครับผม จำนวน โอ้โห2แม็ก
ตามมาได้เลย
โอเคไป ไม่ขยับเลยมันจะถูกล็อกอีกฝั่งอ้าว ไม่เอา ผมต้องไปทางไหน จำนวน2 magazine นะครับผมก็ทำให้พ่อหนุ่มคนนั้นเขาสิ้นเลยทีเดียว ไม่ปืนพกดีกว่า เปลืองกระสุนนะฮะยิงหายากๆอยู่ โอ้ อันเยอรมนีขอบคุณครับ อันนี้ไปได้นะ อันแน่ กองโอเคระเบิด thank you bro อันนี้ตีได้ไหม ตีหมดอะ โอ้ตีได้เว้ยขอบคุณครับ มานี่ก่อนมานี่ก่อน ก้มลง ได้ของมาวะ ไม่ได้ขึง เสียงอะไรอะ เครื่องพ่นไฟนะฮะ โอ้หน่วงทำไงอะ
เดี๋ยวก่อน
กูเห็นกุญแจ คุณได้รับกุญแจ ไงวะ เปิดกุญแจได้ฮะ ตรงไหนวะ ห้องนี้อะ โอเค โอ้นั่นตัวอะไรน่ะ เอาเป็นว่าเราไม่อยากรู้แล้วกันอ้าวผ่านไม่ได้โอเค แต่เหมือนผมเห็นอะไรอยู่ข้างบนเลยแบบ อ๋อ ยิงตกลงมาได้ฮะโอเค อันนี้คือ ต้องยิงมึงใช่ไหมเนี่ย เย้ย คือไง วิ่ง วิ่งไอ้หนูวิ่งวิ่งก่อนไอ้หนู เอาทางปิดไปเป็นไรกูจะเอาเอชซีมาฝาก
เดี๋ยวก่อน
อยู่นี่ลูก มาไอสัตว์ไหน อุ้ย อ๋อ แบบขอเน้นๆขอเน้นๆ ขอแบบเน้นๆเลย อุ้ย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  เย้ย โยโยอ้อย มั่วมั่วมั่ว
ตามมาได้
ไอ้ห่านี่มั่ว ทำไมมันดูตายง่ายจังวะ <laughs> ตายง่ายไปปะเนี่ยเฮ้ย กันโย เฮ้ย
ฆ่าพวกมัน สมองของแก สมองของแก ลอสัตเลอร์
เอา เออเออเออดีดีดีปลาติดพวกตัวเอง เยี่ยม เฮ้ย
ต้องตาย ลอสัตเลอร์
เจ้าของมาเอาเจ้าของเยี่ยม ทางนี้ไหม โอเคถูกต้อง
เขาอยู่นั่น
ปลาอะไรเนี่ยโอ้
ฉันจะฆ่าแกจริง
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง โอเค
ตายซะ
ตามมาสิตามมา
จัดการมัน จัดการมันจัดการมัน
ข้างในเลย
ความตาย
วิ
ตายซะ เขาอยู่นั่น
โอเค
เดี๋ยวก่อน ตามมาได้
ไง Lady Machine Gun เจอ submachine gun ผม ระเบิดไปไม่ค่อยได้ใช้เลย ไม่ใช่ไม่ได้ใช้หมายถึงใช้แล้วแม่งไม่แม่นเลยระเบิดไฟน่ะ
เขาอยู่นั่น
อยู่นี่แหละ อุ้ย เดี๋ยว แอดลี่ แอชลี่กู แป๊บ ใช้งานเอาไปก่อนเดี๋ยวตายไม่เอาลูก น้องก็ห้ามตาย กูตายได้ไม่เป็นไรอุ้ย โอเค ฮะ ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ เอากู โอเค reload ขอบคุณ ไปไหนต่อ
เดี๋ยวก่อน
ฆ่าพวกมัน
ตามมาได้
ฆ่าพวกมัน
<laughs>
ใช่ damage นะ ใช่ damage ได้
เดี๋ยวก่อน ตามมาได้เดี๋ยวก่อน ตามมาได้ เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย วางเปล่าแล้ว
ตามมาได้
เอ๊ะ ยก โอ้ย เดี๋ยวมึงยืนนิ่งทำไม
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยหมดยัง ให้ตายเถอะ
ตามมาได้
ไปสิ ตายโล่งแปลกๆเนาะ
นั่นไงแท่นสี่เหลี่ยมอยู่บนนั้น
อ๋อ ข้างบนก็จะเกียร์ข้างล่างก็จะมา เฮ้ย เฮ้ย กำระเบิดไว้ก่อนเลย ไม่หาย
คอยระวังหลังให้ฉันด้วยนะ
ถึงเวลา สมองของแก อย่าปล่อยให้มันรอด
ยังเฮ้ย เอา โอ้แม่งติด block damage อีก ปลอดภัยลูกโอเค เฮ้ย
ลีออน
รับก่อน อะไรล่ะเฮ้ย โอเค โอเค โอ้ย กูปะ โอ้มี save อะไรอ่ะ แล้วเปิดโอเคขอบคุณ โอ้ดีพ่อค้าโอ้กูคิดถึงมึงจังเลย
ว่าไงจ๊ะ
โอ้ย
เล็กใหญ่สั้นยาวมีขายหมดแหละรับอะไรดีล่ะครับ
ตั้ง 80,000 เฟิร์นใหม่ต้องมามั้ง
มีอะไรจะปล่อยล่ะ
ปล่อย
ของแบบนี้ป้าทุ่มหนักซะด้วย ของแบบนี้ป้าเจอกันเมื่อชาติต้องการ
ทำไมขายไม่ได้วะ
มีอะไรจะปล่อยล่ะ <laughs> ขอบคุณรับอะไรดีล่ะครับรับอะไรดีล่ะครับ
บักอะไรวะ ไรเฟิลอะ โอ้โหกระบอกใหญ่ซะด้วย ชิบหายละ โอเคฮะเราได้ไรเฟิล
ขอบคุณ
มันต้องมีอะไรครับมันต้องมี scope ฮะ
ตามนี้ใช่ไหมเจ้าคน
10,000 เลยนะ scope หาอะไรแพงที่หายเลยเอ้ยเดี๋ยว มัน
ขอบคุณมีอะไรจะปล่อยเหรอ
ขาย scope ด้วยนะเนี่ย ขายเลย 3,500
ตามนี้ใช่ ขอบคุณ
มีตังค์อยู่50,000ฮะ
รับอะไรดีล่ะครับ
ต้องเปลี่ยนพกแล้วมั้งเนี่ย โอ้แต่มัน13 damage เลยนะ มันปืน magnum เหรอ damage 13เลยฮะ เฮียละเอาอะไรดีวะ ชิบหายแล้ว <laughs> มันน่าจะเป็นปืน magnum ฮะ ดูดิ damage 13เลย .45 9 มมจริงด้วย magnum ฮะ ปืนช้างเหรอะปืนล้มช้างแต่ปืนแรงอยู่นะ damage 13เดี๋ยวนะเครื่องยิงลูกระเบิดอยู่ไหนนี่ไง 9,800 นะฮะ damage 2โอ้ย damage น้อยจังวะ damage แค่2เอง โอ้ไรเฟิลนี่แรงกว่าด้วยครับ แต่ว่าอัตราการยิงกระบอกนี่เร็วกว่า
รับอะไรดีล่ะครับ
เลข9เลข9 up ได้ฮะโอ้โห up เลยดีละคันนี้ up ผม up sniper ก่อนเลยแล้วกัน
ตามนี้ใช่ไหมเจ้าคนตาม ขอบคุณ
ความจุกระสุน พลังอำนาจทำลายล้าง ไป12นัดไปเลย
ขอบคุณ
15,000เลยอ่ะแค่ ครับ อัพลูกสองมาดูครับ เอา ความเร็วในการบรรจุ
ตามนี้
มาเลย
ขอบคุณ
damage เป็น 5.5 เอาจุกระสุนก่อนนั่น จะเป็น9นัด
ขอบคุณ
โอเค เมื่อกี้เรามีปืนอะไรบ้างมีเลส9ใช่ไหม เลส9ผม up เลยครับ up อันแรกเอา reload แล้วก็
ขอบคุณ
จุกระสุนแล้วกันโอเค
ขอบคุณ
ไอ้ผมมีของทำไมผมไม่ขายวะ
มีอะไรจะปล่อยเหรอ
ดูดิตั้งเยอะตั้งแยะเลยขายแม่งหมดแล้ว
ตามนี้ ขอบคุณ ตามนี้ ตามนี้ใช่ไหมเจ้าตามนี้ใช่
มาสมุนไพรจะขายทำไม
ขอบคุณ
โอเคมาตั้งมา10,000ฮะ
รับอะไรดีล่ะตามนี้ใช่
10,000ซื้อยาเลยแล้วกัน ยาไม่มี
ขอ
จัดของฮะสักครู่หนึ่ง โอเคไปคุยกันต่อ เฮ้ย cutscene เฮ้ยเหี้ย
โอเคหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไร อย่าเพิ่งมายุ่งกับฉัน
แอชลี่เดี๋ยว
เอา โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เวรแล้ว
ไม่ต้องกังวลนะแอชลี่ผมจะไปช่วยคุณ
รีบเลยครับรอหา
อันนี้แกเกิดอะไรขึ้นสายมาโดนตัดขาดไปแล้วเลย
นั่นไง
ซาลาซ่านี่แก
ว่าละ
พอดีเปลี่ยนสายหน่อยอะ
เราไม่อยากให้ข้อมูลสำคัญรั่วไหลไปถึงคนนอกอะ
แอชลี่อยู่ที่ไหน
อ๋อและเธอจะติดกับดักของเราเข้าให้แล้วอะ
ไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวเราก็หาเธอเจอแล้ว อ๋อใช่
ก็ดีเลย
ฉันเพิ่งส่งแมลงของฉันลงไปเดินเล่นในทางระบายน้ำพอดี
ขอบคุณมากนะคงสนุกน่าดูเลยเพราะตอนนี้ฉันเบื่อจะตายห่าอยู่แล้ว
ผมรอพบคุณอยู่นะครับ
ในโลกหน้า